คลิปนี้นะอาจารย์จะมายกตัวอย่างของคนที่เกิดมาเขาเรียกว่าเป็นดวงเทพที่ลงมาสะสมบารมีบุญนะฮะ อันดับแรกให้สังเกตกากบาทกลางฝ่ามืออันนี้จะชัดเจนที่สุดนะฮะ นะแน่นอนเจ้าของเกณฑ์ชะตากลุ่มดวงเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดมาใช้กรรม นะฮะพอลงมาเกิดเจ้ากรรมนายเวรก็จะรูปแบบในคนที่เรารักบางครั้งก็จะรูปแบบของความรักนั่นเองมักจะครองคู่ก็จะได้คู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรสองดวงชะตาชีวิตก็จะทำคุณคนไม่ขึ้น ขณะเดียวกันวันพระวันโกนเมื่อไหร่ที่เราดูแลตัวเองไม่สม่ำเสมอในการปฏิบัติด้วยการสวดมนต์ ก็จะโดนรบกวนจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่นปวดตามกล้ามเนื้อขั้นเนื้อขั้นตัวถ้าหนักสุดมันจะหนักที่ต้นคอเขาเรียกหนักต้นคอบ่าไหล่สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นโรคปวดหลังนั่นเองนะแน่นอนเกณฑ์ชะตาของคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวไม่ได้ง่ายนะครับการสวดมนต์ให้สังเกตได้ง่ายถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวไหมหนึ่งเวลาสวดมนต์อาการหาวอาการขนลุกขนพองก็จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งเวลาไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สองนะครับ วันพระวันโกนจะมีอาการอ่อนแรงสามนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เกณฑ์ชะตากลุ่มดวงนี้เขาเรียกไม่สม่ำเสมอในการปฏิบัติดวงชะตาชีวิตมันจะตกลง นี่คือลักษณะง่ายๆให้สังเกตตัวเองว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวไหมแต่ถ้าอยากรู้ละเอียดว่าเทพเทวดาที่อยู่ในตัวเราเป็นเทพองค์ไหนก็ลองทักมาได้